สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมซง Bonmecom2 จัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้ฮะเรามีหูฟังเกมมิ่งนะครับจากทาง Tsunami มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนะฮะซึ่งตัวนี้มารูปแบบใหม่เลยนะครับ แล้วก็ทางร้าน Bonmecom2 เนี่ยก็จัดสต็อกแบบจัดเต็มเลยนะฮะ เตรียมแบบขายยกกระหน่ำ summer sale เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Tsunami M-Lite X สาม นั่นเองนะครับโหนะเดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องกันก่อนเลยนะฮะ โอ้โห นี่คือแบบแบรนด์ Tsunami นะทุกคนแบรนด์จีนนะที่แบบสวยงามมากจริงๆนะครับผมก็สเปคของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆเลยนะครับ อันดับแรกมาก่อนเลยครับเป็นไฟ M-Lite นะฮะ X สาม แบบ อาร์ จี บี นะทุกคน แล้วก็รวมไปถึงพวกฟังก์ชันต่างๆนานาและหูฟังตัวนี้ครับเป็นหูฟังแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะทุกคนก็คือ Surrounding กันเลยทีเดียว ท่านเอาไปเล่นเกมนับเนื้อเรื่อง ท่านเอาไปเล่นเกมยิงปืนอะไรเงี้ยนะครับ สามารถแยกทิศทางเสียงได้แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเหมาะเจาะมากๆ แล้วก็ด้วยความที่ดอก driver เนี่ยเป็นแบบ ห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะก็คือใหญ่สะใจนะครับ แล้วก็ย่านความถี่เนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือเก็บได้ทุกย่านเสียงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปเล่นเกม ไม่ว่าจะเอาไปฟังเพลง หรือจะเอาไปแชทนะครับ คุย communicating ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะ วัสดุของตัวหูฟังเนี่ยก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะความยาวของสายเนี่ยสองเมตรนะครับ ก็คือลากได้ตั้งแต่โอ้โหบ้านยายพรนะฮะไปจนถึงโอ้โหบ้านลุงศรีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือยาวมากนะฮะสองเมตร ไม่ว่าท่านจะเอาคอมพิวเตอร์ไว้ที่พื้นนะครับ หรือว่าท่านจะเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยไว้ด้านบนนะครับ ก็รับรองว่าสายยาวถึงแน่นอนนะฮะ รวมไปถึงตัวนี้รองรับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ และก็เป็นหูฟังแบบ plug and play ก็คือไม่มี driver หรือซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยเขาทำการจูนมาให้หมดแล้วนะครับ แบบดีมากๆนะครับ และหูฟังตัวนี้ราคาแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ หาสั่งซื้อได้ที่ Bonmecom2 ได้ทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าหูฟังราคาไม่ถึง สามร้อย บาทเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกชมก่อนว่าแพ็กเกจเนี่ยทำออกมาได้แบบสวยงามมาก ต้องบอกเลยว่า Tsunami เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ เป็นแบรนด์ที่ราคาถูกแล้วดีจริงๆ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับตรงกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้เลยครับว่า เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับ ดอก driver ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เล่นเกมฟังเพลงดูหนัง แล้วก็แชทเนี่ยได้หมดเลย รวมไปถึงในตัวของฟองน้ำหูฟังเนี่ยก็เป็นแบบบางนะครับที่ไม่อมความร้อนนะฮะ แล้วก็ใส่ไม่เจ็บหูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ทั้งแบบใส่แว่นแล้วก็ไม่ใส่แว่นเผื่อคนที่แบบอาจจะมีค่าสายตาอยากจะซื้อไปใส่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆคนไม่ใส่แว่นเนี่ยคือไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเจอปัญหากับคนที่ใส่แว่นนะครับ ว่าแบบเอ้ยถ้าฟองน้ำมันเล็กเกินไป ฟองน้ำมันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะหนีบหูอาจจะทำให้เจ็บได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวของพระเอกของเรากันเลยนะครับ นี่คือ Tsunami M-Lite X สาม นะครับนะก็จะเป็นลักษณะหูฟังแบบนี้เลยนะครับอ่า นะข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นทรงแบบหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยเป็นหนังนะครับทุกคนโอ้โหหูฟังราคาไม่ถึงสามร้อยให้หนังมาแล้วผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านหูฟังเกมมิ่งมาเยอะมากไม่ว่าจะแบรนด์หลักหมื่นหลักพันนะครับผมใช้มาหมดแล้วนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าฟองน้ำหูฟังเนี่ยให้มาดีนะครับแอบตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยราคาไม่ถึงสามร้อยบาทเนี่ยคุณเอาอะไรมากำไรฮะ Tsunami นะครับคือฟองน้ำหูฟังดีเลยอันนี้ไม่ได้อวยเลยนะทุกคนคือมันดีจริงนะครับอันไหนที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็จะบอกว่าเออพิจารณานะครับแต่ว่าอันนี้คือมันดีจริงๆครับแล้วก็ข้างในฟองน้ำเนี่ยก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับอาจจะเป็นกำมะหยี่เนาะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับนี่เห็นไหมเออแล้วก็มีไมโครโฟนตรงนี้แถมมาให้ไมโครโฟนเนี่ยก็สามารถดัดได้แบบสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวนะครับนะก็ดัดได้แต่มันเป็นไมโครโฟนเนี่ยเป็นแบบพับเก็บไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บก็อาจจะดัดดัดไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยนะครับเป็นตะแกรงเหล็กเลยนะใช้คำว่าตะแกรงเป็นอลูมิเนียมเลยแข็งแรงนะครับก็ยืดหยุ่นได้นะครับแล้วก็จะมีตัวหนังนะครับอ่าไว้รองหัวนะครับข้างในก็จะเป็นแบบหนังนุ่มๆนะครับความหนาเนี่ยก็ไม่ได้หนามากนะครับแต่ว่าก็ถือว่านุ่มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีตัวปรับระดับเสียงนะครับอยู่ที่ตรงนี้นิ้วชี้ของผมเนี่ยนะครับเพิ่มลดเสียงได้นะครับถ้าเกิดว่าแบบอยากจะเพิ่มลดเสียงหูฟังนะฮะก็มาเพิ่มได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็สะดวกดีในส่วนของหูฟังเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีบอกว่าอันไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแต่ว่าเราก็สามารถใช้ common sense ของเราเพื่อที่จะดูได้นะครับก็คือด้านที่มีก้านไมค์เนี่ยคือจะเป็นด้านฝั่งซ้ายนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แบบมีแว่นก่อนเลยนะครับว่าจะหนีบหูไหมนะครับถ้าเกิดว่าหนีบผมก็จะบอกว่าหนีบนะครับถ้าเกิดว่าใส่สบายผมก็จะบอกสบายนะครับอ่าแล้วผมเพิ่งมาเหลือบเห็นตรงนี้นะครับว่าเขามีบอกฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่นะทุกคนนี่ตัว R ใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยนะฮะโอ้โหไม่เห็นได้ยังไงนะครับนี่คือ right ก็คือขวา left ก็คือซ้ายนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่กันก่อนเลยนะครับอืมก็ต้องบอกตรงนี้ว่าใส่สบายนะครับอันนี้คือพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่หนีบหูสำหรับคนที่ใส่แว่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะเห็นไหมว่ามันครอบหูผมเนี่ยไปหมดเลยนะครับตัวฟองน้ำเนี่ยนะครับคือครอบหูไปหมดเลยจะสำหรับคนที่หูใหญ่หูเล็กเนี่ยผมว่าได้หมดนะครับนะตรงนี้จะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าใส่สบายมากนะครับคือหุยราคาไม่ถึงสามร้อยนะครับคือได้หูฟังดีขนาดนี้แล้วก็ตัดเสียงภายนอกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเยอะมากนะครับคือก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเรียกใช้ไปล้างจานหรืออะไรเงี้ยบ่อยๆนะครับเพราะว่าแค่ใส่เข้าไปเนี่ยก็ตัดเสียงภายนอก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับคือยิ่งถ้าเปิดเพลงหรือว่าคุยแชทกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้ยินแน่นอนนะครับอ่าตัดเสียงภายนอกได้ดีมากๆก็เอาไว้สำหรับคนที่แบบข้างบ้านแบบอาจจะเสียงดังนะเอออะไรเงี้ยคือใส่สบายครับไม่หนีบหูแล้วก็ใส่นานๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าจะระคายเคืองนะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่ตัว หูฟังเนี่ยไม่ได้มีการปรับระดับแบบตายตัวมาให้นะครับก็จะรู้สึกว่าหลวมๆนิดนึงนะครับจะหลวมๆนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่หลุดหรอกแต่เป็นความรู้สึกว่าเออแบบมันเหมือนมันจะหลุดนะนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดนะครับอ่ะอันนี้ก็มันจะเป็นการปรับระดับแบบ free size อะเนาะนะครับใครที่หัวเล็กหัวใหญ่อะไรเงี้ยก็ใส่ได้หมดแหละแต่ว่าคนที่หัวเล็กมากๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันข้างบนมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็ก้านไมค์เนี่ยนะครับนะเราสามารถแบบใครที่แบบว่าจะกินข้าวอะไรเงี้ยนะครับแบบกินข้าวหน้าคอมอะไรเงี้ยก็สามารถเอาก้านไมค์ออกมาเงี้ยได้หรือเก็บพับเก็บข้างบนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าต้องการที่จะพูดนะครับเป็นแบบใกล้ๆหน่อยก็สามารถปรับเข้ามาตรงนี้ได้นะครับก็สามารถพูดได้เลยนะครับผมสายเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่สองเมตรนะนะครับนี่ นะนี่สายก็เป็นแบบสายปกตินะครับยังไม่ใช่เป็นสายถักนะครับ นะกับราคานี้นะครับอาจจะดูที่ ยู เอส บี กันหน่อยดีกว่านะครับอ่า ยู เอส บี ก็เป็น ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ตัว ยู เอส บี เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ใหญ่นะครับหมายถึงตัว ยู เอส บี แหละนะฮะเนี่ยโอ้โหนะก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีพวกชิปอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติหัว ยู เอส บี จะไม่ได้ยาวกับใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็สายเนี่ยยาวมากนะครับผมเนี่ยสายก็จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะสายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราไป test เรื่องของเสียงไมค์กันดีกว่าว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยจะมีเสียงยังไงแล้วก็เดี๋ยวลองไป test เสียงหูฟังกันด้วยนะครับว่าเรื่องของเบสเรื่องของเสียงกลางอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟังแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดให้ได้ฟังกันนะครับว่าในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะพอดีราคาต่ำกว่าราคาหรือมันทำได้ดีกว่าราคาที่มันเป็นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test เสียงไมค์กันเลยครับ
เอาละครับอันนี้ก็คือเสียงของทาง Tsunami M-Lite X3 นะครับ ก็อันนี้คือจะใช้เสียงของหูฟังเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไมค์ wireless ออกจากตัวก่อนนะครับ จะได้มั่นใจว่าเป็นเสียงของทาง Tsunami M-Lite X3 ของจริงนะครับ ก็อันนี้นะครับผม Plug and Play แล้วก็ใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการอัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดตัด noise อะไรเลยนะครับ เสียงที่ทุกท่านได้ยินก็เป็นเสียงดิบๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าตอนนี้ใช้ไมค์อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เนี่ยคือผมพอเราเสียบเนี่ยมันจะขึ้นว่าไมโครโฟน ยู เอส บี Audio Device นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยนะครับก็จะขึ้น Speaker นี่ครับ ยู เอส บี Audio Device นะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่ของเครื่องนะว่าจะขึ้นเป็น speaker หรือเปล่านะครับ แต่ของผมขึ้นนะนะครับ อ่าแล้วมาดูที่ Sound Control Panel ครับ อ่า เรามาดูว่าตอนนี้คือเสียงไมค์อยู่ที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้เสียงไมค์อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวผมลองปรับลดลงมาเผื่อมันเสียงจะแตกนะครับ ถ้าผมแนะนำนะก็อยู่ที่สักประมาณ เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับ แล้วเรามาดูที่ gain ของไมค์ครับ นี่คือ gain ของไมค์เห็นไหม gain ไมค์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่าไมโครโฟนตัวนี้จะเป็นเสียงค่อนข้างที่จะเบานะครับ อ่า ตอนนี้คืออยู่ที่สีเขียวใช่ไหม ทีเนี้ยเราจะลองปรับอยู่ที่ อ่า ถ้ามันสีเขียวแสดงว่ามันค่อนข้างเบาไปนิดนึง ผมอยากให้มันแตะสีเหลืองนะครับ ก็อาจจะมาปรับสัก เก้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ คือปกติผมจะไม่ชอบปรับไมโครโฟนให้มันร้อยนะ เพราะรู้สึกว่าเสียงมันจะแตกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของตัว Channel เนี่ยนะครับ ตอนนี้จะเป็นหนึ่ง Channel สิบหก บิต สี่หมื่นแปดพัน เฮิรตซ์นะครับ ก็จะเป็น ดี วี ดี Quality นะครับ อ่า ตอนนี้ผมปรับไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็กำลังดีเลยนะครับ อยู่นี่ คือเราพูดแบบปกติเนี่ยให้มันแตะประมาณนี้กำลังดี เพราะว่าเราต้องเผื่อตอนเราตะโกนด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ หรือใครจะปรับร้อยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม อ่า แล้วก็พอเราเสียบตัวหูฟังไปแล้วเนี่ยนะครับ ตรงหูฟังเนี่ยก็จะมีไฟนะครับที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองฟังดูแล้วก็ถ้าเสียงมันดีเนี่ยเราจะบอกว่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเสียงมันรู้สึกแบบแฟลตหน่อยเราก็จะบอกว่าแฟลตหน่อยนะครับ เพื่อถ้าเกิดว่าท่านดูคลิปรีวิวเราไปเนี่ยท่านจะได้มั่นใจเลยว่าเรารีวิวตามสินค้าความเป็นจริงนะครับ เราจะไม่ได้อวยสินค้าเพื่อให้ท่านมาซื้ออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราจริงใจกับลูกค้าทุกท่าน มาซื้อกับเราเราก็อยากจะให้ของที่มีคุณภาพกับทุกท่านไปนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงที่อาจจะมีเบสหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ฟังนะฮะว่าเออเบสเนี่ยมันโอเคกับราคาหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเป็นเพลงนี้ละกันนะฮะ
โห เสียงมีมิติมาก พูดตรงนี้เลยนะครับ เสียงมีมิติมาก เสียงกลางโอเค เสียงสูงเสียงร้องทำได้ดีมาก เสียงเบสเนี่ย ถ้าเต็มสิบผมให้สักแปดครับ แปดเต็มสิบ เสียงร้องผมให้สักเก้าเต็มสิบ อันนี้คือไม่ได้อวยเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาจาก Tsunami อยู่แล้วนะครับ โอ้โห เบสนี่คือมาเป็นลูกเลยนะครับ
คือผมบอกตรงนี้นะว่ามันทำได้ดีกว่าราคาที่มันเป็นไปเยอะมากอะเอาพูดตรงนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูราคาเราไม่ได้ดูว่ามันเป็นแบรนด์ Tsunami นะแล้วเราเอามาฟังอะกับคุณภาพเสียงแบบเนี้ยนะผมคิดว่าหูฟังได้ระดับแบบ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทขึ้นไปอะสู้ได้ คือต้องบอกว่าคือมิติเสียงเรื่องของเบสนะครับมันทำได้ดีกว่าในราคาหลักร้อยเยอะมากนะครับผมเป็นคนเล่นหูฟังมาเยอะหูฟังราคาหลักร้อยผมก็ฟังมาเยอะนะครับโดยปกติแล้วกิมมิคของหูฟังราคาหลักร้อยเนี่ยนะครับมันจะส่วนมากเนี่ยคือเสียงเบสเนี่ยมันจะแฟลตนะครับคือไม่ได้เป็นเสียงแหลมๆไปเลยนะครับเบสก็ไม่ได้แบบกระหึ่มแล้วก็มิติของเสียงเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบกังวานขนาดนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Tsunami เนี่ยนะครับของ M-Lite X สาม เนี่ยมันทำได้ดีมากแล้วมิติมันคือดีสุดๆเลยอะคือเบสนะครับคือพวกเครื่องสายพวกเสียงร้องมันขับออกมาได้ดีมากๆมันเกินราคาแบบไปเยอะสุดๆอะอันนี้พูดตรงๆนะครับคือคุ้มมากนะครับใครที่กำลังหาหูฟังนะที่จะเอาไปฟังเพลงหรือว่าจะเอาไป เล่นเกมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันแบบมันสุดจริงๆนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ผมได้ลองเอาไป test ในการเล่นเกมมาเนี่ยนะครับคือมันแยกซ้ายขวาได้แบบได้เลยอะนะครับได้เลยจริงๆนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์อย่างที่เขาว่าไว้จริงๆนะครับทั้งในเรื่องของการเล่นเกมการดูหนังการฟังเพลงเนี่ยมันสุดจริงๆนะซึ่งเดี๋ยวเรื่องของการดูหนังเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปฟังอย่างแบบหนังสงครามนะครับผมเนี่ย test มาแล้วระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองฟังให้กับท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะ
คือแบบมันมันทำได้ดีจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองฟังดู react ผมก็แล้วกัน
What the hell is your delay, Captain?
We're waiting, sir.
Waiting for what?
Private Doss.
เนี่ยคือเสียงแบบพวกเสียงเบสพวกอะไรเงี้ยคือมันมันมาเต็มจริงๆนะ
I always dreamed about being a doctor, but uh, didn't get much school.
คือเอาไปดูหนังได้แบบได้เลยครับทุกทุกคน อันนี้คือผมแนะนำจริงๆอันนี้แบบโห
Fit in with your idea?
อวยจนแบบคิดว่าแบบได้ได้ตังค์แล้วอ่ะแต่อันนี้คือผมไม่ได้อะไรจาก Tsunami เลยนะนะครับคือของเขาดีก็ต้องบอกดีจริงครับ
โอ้โห คือสุดยอดจริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ลองฟังแบบพวกเกมยิงไหม Valorant อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ลองลองดูนะ Valorant Gameplay นะ อ่า
เนี่ยคือมันแยกซ้ายขวาได้ชัดเลยอ่ะเนี่ยอยู่ซ้ายเนี่ยอยู่ตรงบอมละกู้บอมละยิงไปได้เลยเนี่ยกู้บอมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
one eighty for the final kill.
คือมันมันแยกได้เลยคือผมรู้เลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะ
เออ คือเอาไปเล่นเกม Valorant เอาไปเล่นเกมยิงฮะ คือได้สบายครับกับราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วแบบเสียงดีขนาดนี้ คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไมโครโฟนดีหรือเปล่า แล้วตอนนี้คือผมกำลังใช้เสียงของเจ้าตัว Tsunami M-Lite X3 อยู่ด้วยนะครับ คือมันสุดยอดมากอะนะครับ คือเรื่องของฟังเสียงอะผมให้ร้อยเต็มสิบเลยอะส่วนเรื่องของไมโครโฟนเนี่ย อันนี้คือท่านต้องลองตัดสินใจเองเพราะว่าผมไม่ได้ยินด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลองดูแล้วกัน คือผมอยากรู้มากว่าไอ้ตอนเนี้ยระบบเสียงอะการฟังคือมันร้อยเต็มสิบแล้ว แล้วผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวหูฟังอะไมโครโฟนอะมันมันจะได้ร้อยเต็มสิบด้วยกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมลองมอนิเตอร์ดูนะอ่ะ listen ฮัลโหล test อู้เสียงไมค์ก็ไม่ได้แย่นะ ปรับร้อยเออ ปรับร้อยได้จริง โอ้โหเฮ้ย เสียงไมค์มันก็ไม่ได้แย่นะ โอเคแหละ มันเป็นเสียงไมค์แบบไมค์หูฟังอะแต่ว่าความชัดความเคลียร์ของเสียงไมค์อะชัดถ้อยชัดคำอะได้เลยครับ อาจจะมีโอเคมีในเรื่องของแบบเสียงอาจจะเบานะครับ เสียงอาจจะเบา ซึ่งเอ่อเราสามารถไปแบบหาโปรแกรม boost เสียงเลยเงี้ยได้อยู่แล้วนะครับ คือ ในตัวของไมโครโฟนเนี่ยนะครับไม่ได้มีมาให้เนาะแต่ว่าเราสามารถไปหาแบบพวกโปรแกรม boost เสียง boost อะไรเงี้ยอย่างของ โอ บี เอส เนี่ยนะครับอ่ะอย่างหน้าจอ โอ บี เอส เนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าเสียงได้นะครับอ่ะคือตอนนี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะไม่ต้องถึงขั้น boost ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดท่านต้องการจะ boost นะอันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้นะครับกดที่จุดสามจุดครับแล้วก็มาที่คำว่าฟิลเตอร์นะครับเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ใส่เป็น noise ไปนะเสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้เสียงแอร์เสียงอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเข้าไหมแต่ผมไม่ได้ใช้ noise suppression เลยนะครับถ้าเกิดท่านต้องการเพิ่มความดังครับมาที่ปุ่มบวกตรงนี้ฮะแล้วมาที่คำว่า gain ครับกดโอเคนี่ครับเราสามารถมาเพิ่ม gain ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเพิ่มนะคุณดูนะตอนนี้คือผมพูดปกติเนี่ยขีดมันเหลืองใช่ไหมถ้าผมพูดเยอะเห็นปะไปขีดแดงเลยอันนี้คือแดงเลยเห็นไหมนะครับเราสามารถมาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะเอาไปใช้ live stream หรืออะไรเงี้ยหรือคุย Discord กับเพื่อนนะครับ Discord ก็จะมีพวกฟังก์ชันการ boost เสียง gain ไมค์อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยก็โอเคนะครับไม่ได้ดังแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับคือต้องบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับอ่ะเราก็จะจบกันไปกับเสียงไมค์ของตัว Tsunami นะครับ M-Lite X สาม แบบนี้แหละนะครับสรุปโดยรวมกันอีกทีนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟัง Tsunami M-Lite X สาม นะครับคือต้องบอกเลยว่าคุ้มเกินราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทมากๆไม่ว่าท่านจะซื้อคอมนะครับจาก Bonmecom2 และอาจจะพ่วงหูฟังนี้ไปด้วยก็ดีหรือท่านจะมาซื้อแยกเพื่อที่จะไปใช้งานกับคอมของท่านก็ดีนะครับได้หมดเลยทั้งสองอย่างนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดท่านประกอบคอมกับร้าน Bonmecom2 นะฮะลองถามแอดมินว่ามีหูฟัง Tsunami M-Lite X สาม หรือเปล่าครับนะครับอยากจะซื้อพ่วงไปเนี่ยอาจจะได้ราคาโปรโมชั่นก็ได้นะอันนี้ต้องลองถามแอดมินดูนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นของคู่กันถ้าท่านซื้อคอมไปแล้วท่านยังไม่มีคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าไม่มีหูฟังเนี่ยร้าน Bonmecom2 มีครบเซตนะครับลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วหูฟังตัวนี้เนี่ยเราสต็อกของเยอะมากๆนะครับมีสินค้าแน่นอนนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทางร้าน Bonmecom2 ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับที่ขึ้นมาให้ณตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าท่านจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้ถ้าใครอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาปักใน Google Map นะครับร้าน Bonmecom2 ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ถ้าเกิดว่าอยากได้ของไวนะครับคือมันต้องมีจริงๆนะฮะท่านจะเอาซื้อให้ลูกให้หลานใช้ในการเรียนออนไลน์ในการเล่นเกมหรือในการฟังเพลงเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมคือมันครบจบจริงๆทั้งในเรื่องของการฟังเพลงทั้งในเรื่องของไมโครโฟนมันสุดยอดมากๆและรวมไปถึงการใส่ที่สบายมากๆอันนี้ผมเป็นคนใส่แว่นเนี่ยนะครับไม่ได้หนีบแว่นเลยหรือบางคนที่ไม่ได้ใส่แว่นอ่ะผมลองถอดแว่นออกนะครับก็ยังใส่ได้สบายนะครับคือไม่มีปัญหานะครับรวมไปถึงการใส่ระยะเวลานานๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของฟองน้ำเนี่ยไม่ได้ร้อนหูแล้วก็ไม่ได้เจ็บหัวแต่อย่างใดนะครับมันทำได้เกินราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของการรีวิว Tsunami M-Lite X สาม ตัวนี้แล้วนะครับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฮะฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจหูฟัง Tsunami M-Lite X สาม สามารถสั่งซื้อได้ทางร้าน Bonmecom2 ทุกแพลตฟอร์มครับและวันนี้ผมซ้ง Bonmecom2 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม Bonmecom2 จัดให้ครับ